สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucid Trader นะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงการใช้ indicator ตัวไหนดีที่สุดนะครับคำถามนี้ผมตอบได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ คือไม่มีตัวไหนดีที่สุดนะครับ indicator ในโลกแห่งเทคนิคเนี่ยมีเป็นร้อยเป็นพันตัวนะครับ ซึ่งนักลงทุนสามารถหยิบตัวใดตัวหนึ่งมาใช้ แล้วสามารถทำกำไรจากการเทรดนั้นได้เช่นเดียวกันหมดนะครับ คือมันสามารถใช้ได้หมดนะครับ สิ่งสำคัญคือขึ้นอยู่กับนักลงทุนว่านักลงทุนใช้ indicator ตัวนั้นเป็นหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเข้าใจมันใช้มันเป็นเนี่ยเราก็จะสามารถทำกำไรได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ สิ่งสำคัญที่นักลงทุนเนี่ยหลายท่านผิดพลาดกันคือการใช้ indicator ซ้ำซ้อนนะครับ การใช้ indicator ซ้ำซ้อนคืออะไร indicator ปกติเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 5 ประเภทนะครับ ก็คือดูเทรนด์ดูโมเมนตัมดูความผันผวน ดู volume แล้วก็ Breadth Indicator นะครับ สมมุตินะครับนักลงทุนเลือก indicator ที่ดูเทรนด์เนี่ยมา 4-5 ตัวเนี่ยลงไปใส่เข้าไปลงในกราฟเนี่ยนักลงทุนก็จะได้แต่การดูเทรนด์นะครับซ้ำกัน 5 ตัว ซึ่งไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ คือมันไม่ได้สะท้อนถึงมิติมุมมองอื่น นักลงทุนควรจะเลือก indicator ที่ดูเทรนด์มาตัวหนึ่งดูโมเมนตัมมาตัวหนึ่งดูความผันผวนมาตัวหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งบาง indicator เนี่ยนะครับสามารถดูได้ทั้งเทรนด์ทั้งโมเมนตัมก็เป็นได้นะครับ มันขึ้นอยู่กับแต่ละ indicator ว่ามันทำหน้าที่ของมันอย่างไรนะครับ คือมันไม่มีผิดถูกเลยนะครับ การจะหยิบ indicator ตัวไหนขึ้นมา เพื่อที่จะดูอันไหน มันขึ้นอยู่กับนักลงทุนเนี่ยสิ่งสำคัญคือผมอยากให้นักลงทุนเข้าใจตัว indicator ที่ใช้นะครับว่ามันทำหน้าที่อะไร แล้วเราใช้มันเพื่ออะไรนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนทุกท่าน ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Lucid Trader ของเราด้วย คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน โชคดีในการเทรดทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ